เราจะมาทำคอนเทนต์เปลี่ยนที่นอนให้กับใครสักคนนะครับ บูมได้ผู้สนับสนุนหลักนะครับ มาจาก King of Topper นะครับ บูมติดต่อเข้าไปว่าผมจะทำคอนเทนต์เนี้ยเขาแบบตอบรับมาไวมากครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็อีกหน่วยงานหนึ่งนะครับ ทางอบต.โพทะเลของจังหวัดพิจิตรนะครับ ครั้งนี้บูมไม่ได้ขับรถออกตามหาเหมือนสมัยขับ Forza แล้วก็เวสป้านะครับ ได้ทางหน่วยงานเนี้ยเขา list รายชื่อมาให้นะครับ เพราะว่าเขาลงภาคสนามจริง เราก็เลยขอให้เขาช่วยเหลือเรานะครับ list รายชื่อมาให้ผม
กลางให้เขาไหม
ต้องกางให้เขาดิ เราต้องปูให้เขาอึ๊บ
เขาจะได้เห็นอ่ะบูมปิด
อ่า ตัวเองถือไป
ตัวเองปิด
มามาพี่ถือให้กันเลยมา
เออ พี่แรมถือก็ได้ นี่ครับ แต่คือมันไม่หนักจริงๆนะครับ
ไม่หนักอ่ะ
นี่ผู้หญิงบอกไม่หนัก คนที่เขามาเก็บข้อมูลนี่คือเขามาลงพื้นที่แล้วใช่ไหมพี่ หรือว่ายังไง เขาถึงรู้อ่ะ
เออใช่ ไอ้ปุ๋ยอะนะปุ๋ยเขามาลงพื้นที่มั้ง
พี่ปุ๋ยเขาเคยมาแล้ว
อ๋อ โอ้โห ทางเข้า
อืมมันก็ต้องเดินเข้าไป
โอ้โห นี่นะครับ
เพราะรถมันมาไม่ได้ไงเนี่ยน้ำขาดนะตรงเนี้ย
คือตอนน้ำท่วมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอ้โห อันนี้ก็คือ
แต่นี่ใช้เรือเท่านั้น
น้ำท่วมก็ใช้เรือเลย
โอ้แล้วเขาอยู่
มอไซค์เท่านั้น
เขาไม่มีใครเดิน
มอไซค์เท่านั้น
ใช่ เรายังเข้าไม่ได้โอ้เขาอยู่ข้างในนะครับ
นู่นไง อืม
ฟิลเหมือนมาเดินป่าเลยเนาะ
นี่ไง
โอ้
เอามาให้ค่ะ
ได้ยินหูไม่ดี
อ๋อ
<laughs>
หูไม่ดี
เขาเอาที่นอนมาให้
เออจ้าจ้าขอบใจ
ปิดอย่างนี้ก็ได้พี่แรมพี่แรมเดี๋ยวมัน
อย่างนี้
นะ
โดนที่นอน
เลยใช่ไหม
นอนนอนบนดินเรือนไม่
เนี่ยปาดทางเนี้ย
นอนบน
ไหว
เดี๋ยวดิ
ดิน
อ่า
จะดึงได้หรือไม่น่าดึงได้อะ
ไม่ใช่นี่ไงปาดนี่เลยเนี่ย
เห็นมืออ่ะ
เขาจะ
ได้ไหม
ไม่ได
ดึงดึงไม่ได้หรอก
้
โอ้ยนั่งก็ไม่
นี่ปาดนี่เลย
ปาดเลยพี่
ได้
อันนี้ไง
อ๋อเขาทำเป็น
แน่น
แหมคนหวานปุ๋ยมาก่อนโอ้
<laughs>
แหม
เราก็นี่เลยละ
เออ
อ่า อันนี้เป็นขนาดห้าฟุตนะครับ
ขอบใจลูก แน่น
สีเทา
ให้ยายนอนนะ
ไป
เออ
ยายไปไม่ไหว
เออเออเออเอานอนดินเลย
ปกติยายนอนตรงนี้เลยเหรอครับ
เอานอนนี่เลย
นอนนอนนี่
นี่แหละนอน
เดี๋ยว
นอนขึ้น
เขา
จัดการ
เรือนไม่ไหว
นอนข้างบนแต่ก็นอนขึ้น
ปู
ทีแรกก็นอนข้างบน
ไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
ยังไปไหวตอนนี้ไปไม่ไหวเลย
เอามีดมาก่อนพี่แอม
ไปไม่ไหว
แล้วนอน
ขึ้นไม่ได้ลง
แล้ว
อุ้มอุ้มขึ้นไม่ไหว
มาห้องน้ำไม่ไหว
อ๋อ
อุ้มก็อุ้มไม่ไหว
อุ้มไม่ไหวก็เลย อย่างเงี้ยแหม
เย่เลยนึกก็ไม่รอดแล้วเมื่อเช้าอ่ะ
ไม่ได้ไปไหน
<laughs>
มันไอแล้วมันไอมันลากแล้วมันแน่นมันไม่ออก
อืม
ยกกันได้ไหมพี่
อ่า
จะไม่เลอะใช่ไหม
โอ้ใหญ่ไปเลยหรือมั้ง
นี่แหละแม่ยายรักแม่พอดี
พอดีแหละ
พอดีครับห้าฟุต
พอดีแม่ยายรัก
นี่
โอ้พอดีก็มุ้งเลยนน
เนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ยัง
ขอบใจนะ
<laughs> ครับ
อินจะเล่มเที่ยมาให้ขอบใจเนื้อไม่โลด
จ้า นี่ขอบใจน้องๆก็เนี่ยน้องก็เอามาเขานำมา
ชอบใจนะอ๋อจะไม่รอดจะไม่ได้นอนแต่แล้วเป็นไงโอ
แต่มันก็จะพองขึ้นอีก้นะยาย
โอ้แน่นอนเลยเดี๋ยวดู
ถามว่า
เออ
มีอันไหนเราก็ว่าเออ้เสนอนี้ให้เขา
โอ ยแต่นี่นี่ หน
เพราะว่ายายแกแย่นอนนอนดูยายหน่อย
ู ด้านหมดเลยเนี่ย
อ๋อ
ยายก็ให้ดู
ด้านหมดทั้งสองข้างเลย มันเจ็บ นอนเลย
<laughs>
จะเลย
พอใจไหม
พอใจ
เออ
เออ
โอ้ยขอบคุณครับ
เนอะให้พรหลานเนอะให้พรหลานสองคนเนอะ
เอ อ ให้ร่ำให้รวยนะลูกนะ
ครับ
ให้จำเริญจำเริญนะ
ครับ
เออ ไม่มีอะไรให้
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
มีรอวันตาย มันหลายนี่ตาก็บวมปิ้นเลย ต้อหิน
อ๋อ
มันเอามานี่เหนื่อย
โอ้ยหมอดเจาะเลยอะ
พูดไม่ได้
หมอเจาะ
<laughs>
เออดูแลความสะอาดให้แกด้วยละกัน
จ้ะ
อ่า
จะเลมนะ ให้ร่ำให้รวยตามมาบอก
ขอบคุณค่ะ
เออ เออเออ
เออช่วยกันไป
เหนื่อย
เหนื่อยอีกแก
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อย
ไปหาหมอเมื่อวานก็ไปเมื่อตีสี่ก็ไป
อืม ค่อยๆพูดค่อย
เออได้สองสามวันได้ยินข่าวจะได้นอนสักเท่าไหร่เนี่ย
ไอเด็ก
ๆเออน่าเอาเหอะอย่างน้อยก็ได้ช่วยมั่งแล้วล่ะ
ได้ช่วยมั่งแล้วเนาะ
เอ อ
โอ้ เย่ เย่
แย่แย่
นิ่มดีจังเลยแต่เนี่ย
เอาละ
ไม่นั่นแล้วนอน
พอใจเลยแหละนะ
พอใจเลยเกือกกิ้งสบายเลย
เออเอาเลย
โอ้
ทีเนี้ยนอนให้เต็มที่
ยนิ่มไม่เจ็บแล้วนี่ไม่เจ็บแล้ว
จ้า
เอ
นอนเสื่อมันก็
แย่เลย
อ
แต่ทีกูให้มัน
เจ็บ
อืมใช่นอนเสื่อไงเจ็บ
ขึ้นเรือก็ไม่ขึ้น ทีมึง
นี่ก็ช่วยไปเยอะ
ฮะเจ๊ขึ้นไม่เจ๊จะขายวิ่งลงไป
โห ด้านจริงๆ
ฮะ
ข้าง
บูมดำเลยอ่ะ
ด้านเลยอ่ะ
ข้างนี้ที่มากอ่ะ
ด้านแล้ว
อ๋อ
ยายก็แย่
อืม
ด้าน
โอ
เนี่ยข้างเนี้ยมาก
้
ตะเข้ไอ้ตรงไหนที่เป็น
เอาไอ้ดื้อขึ้นก่อน
เนี่ยเนี่ยข้างเนี้ยมากเนี่ย
กระดูก กระดูกแข็งๆมันก็จะกดทับ
นี่เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ล็อกเอ๊ะล็อกข้างนอกไว้ก่อน
เนี่ยข้างเนี้ย
ล็อกได้เจ๊เดี๋ยวหลานออกก็ค่อย
เนี่ย นี่นี่
นี่คือนอนนอนนานเหรอครับ
เปิด
หรือว่ายังไง
นอนหงายไม่ได้แน่นนอนได้ข้างเดียว
มันเจ็บอ่ะคุณบูมคน
นอนได้
อ๋อ
แก่เนาะเนื้อมันเปื่อยไง
ข้างนี้เนี่ย มันถึงได้แย่เลยอ่ะ
อ๋อ
อืม
จะเละไม่ไม่
เอาเหอะบุญแล้ว
โอ้ย
โอเค
เหนื่อย โอ้ย
นอนพักค่ะ
นอนพักเลยครับยาย
ฮัลโหล
โอ้ยเหนื่อย
ตอนนี้ครับเราก็กลับมาส่งพี่แรม
ใช่
กลับไปทำงานต่อ <laughs> และเปลี่ยนเวรกันมานะครับ โดยให้ครูหน่อยนะครับ เขาเป็นครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กใช่ไหม
ใช่เป็นหัวหน้าศูนย์
อ่า ก็ สามจุดห้า ฟุตบูมจะมอบให้กับน้องเขาชื่ออะไร
จีจี้
จีจี้ อ่า ส่วนยายเมื่อกี้คือแบบยายปลื้มเลยนะ ยายแบบนอนกับเขาเรียกอะไรกระดานใช่ไหม
เสือ
เสื่อปูกับกระดาน เออ จนแบบมันด้านหมดอะ พอแบบเขานอนปุ๊บ ปูให้เสร็จปุ๊บยายขึ้นนอนเลย
นอน บอกนิ่ม
นี่นะครับ คือครูหน่อยนะครับ บุคคลที่ไม่ยอมขึ้นรถนะครับ
ไม่เป็นไรเลย
ปกติน้องนอนตรงนี้เลยเหรอครับ
เออนอนนี่เนี่ย
อ๋อ
มันต้องตัดหัวแล้วดึงปึ๊บ
ตัดแล้วก็ดึงอะค่ะตัดตรงนี้ เนี่ย นั่นแหละได้ไปในในเลยพี่
วันนี้ก็พาผีเสื้อผีเสื้อชื่อจอร์จอู้ขำกันไป
ได้ไหม
หัวเราะแก๊ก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 ผีเสื้อชื่อจอร์จ
พี่แรมทำเป็น
นั่นก็ไม่ค่อยว่างถอยงาอืม
อืม มันเป็นด้น
นี่เลยนี่เลยปาดนี่เลย
ปัดนี่เลยก็ได้เจ้ามา
จ้าแม่ ไม่เป็นไร
อ่ะ
แล้วคนโน้นล่ะชื่ออะไรล่ะคนนั้นอ่ะ
ปาดเลย อ่า นั่นแหละ ง่ายดี
จูเนียร์
ไวด้วย
เนี่ย
อืม อ่ะไปปูให้น้องซะ
โอ้โห ต้องนอนกันแล
ไหนปกติ้นอนตรงไหน
ว นี่ไง
ปูเลยลูกปูเลยไอ้จี้นอนเลยจี้ลองนอนก่อน
ให้จีจี้นอนนะ
โอ้โห
จี้เค้งเลยไปไปเค้งเขาซักให้แล้วลูก
พอดีเป๊ะที่นอนเดิม
ไปเค้งไปนอนนอนเค้งเลย
ไปนอน ชอบไหมลองนี้ชอบไหม
ชอบค่ะลองดูดูดิ
<laughs>
เอาเอาเค้งโอ้นิ่มเลย
ชอบไหม ชอบไหม
เนี่ยพี่พี่ก็ให้หนูลูก
เออ
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อนลูกขอบคุณค่ะ
โอเค
วิ่งมาหาแม่มามาหาแม่มาไปเดี๋ยวแม่จะไปละ
เออ
มาหาแม่
มาคุณหน่อย
รักหน่อย
เออ
เอาขอบคุณขอบคุณกันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าก่อนลูก
ทีนี้ก็ให้นะลูกนะ
ค่ะกันแก
<laughs> เมื่อกี้ที่เราเปลี่ยนที่นอนให้น้องไปนะครับ น้องเขาอายุเจ็ดขวบ
ใช่
อ่า แต่ว่าน้องเขามีปัญหาเกี่ยวกับทางครอบครัวแล้วกัน
ใช่
คือไปโรงเรียนหน้าบึ้งตลอด
ไม่ยิ้ม
ไม่ยิ้มเลย
ทำอะไรก็ไม่ยิ้มแบบนิ่งมาก
ครับ ขนาดเมื่อกี้แบบที่บ้านบอก ขอบคุณหน่อยก็
เงียบ
เงียบกิ๊บ ผมยังไม่ได้ยินเสียงน้องเลยนะ
ใช่บอกแล้วน้องแบบไม่พูดเลยอยู่กับเพื่อนก็แบบนิ่ง
เออแล้วก็แบบ เออ ก็นั่นแหละครับ แล้วก็เห็นน้องนอนกับพื้น เป็นอันนั้นแผ่นบางๆปู
ใช่ ใช่
ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรครับ เราก็เลยเปลี่ยนให้น้อง เพราะว่าสองหลังที่เราแจกไปอ่ะ ถูกทางอบต.โพเลเขา list รายชื่อมาให้แล้ว ว่าหนักสำหรับในเขตของเขา
อือหือ
เพราะว่าบูมไม่สามารถไปทำคอนเทนต์แบบว่าขี่รถไปไล่ดูแต่ละบ้านแล้วมองทะลุเข้าไปเห็นที่นงที่นอนเขาทำไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ไง
ไม่เหมือนตอนเราแจกข้าวเนาะ
ใช่
อย่างแจกข้าวอ่ะคือบูมใช้ตัวบูมเองในการคิดว่าเฮ้ยเราควรให้คนนี้
อืม
เพราะว่าเราขับแบบขับอ่าขับผ่านเจอมองเห็นบ้านอะไรอย่างนี้เนาะเราเห็นแต่เนี้ยเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับ
ขับผ่านเจอก็ให้ ใช่
ก็เลยขอร้องทางอบต.โพเลเขา list รายชื่อมาให้ก็ได้สองหลังนี้นะครับ สามจุดห้า ฟุตสำหรับน้องอายุเจ็ดขวบ แล้วก็ห้าฟุตสำหรับคุณยายอายุเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบกว่าๆนะครับ แต่ยายก็ถือว่าปลื้มเลยแหละ
อืม
เพราะว่าด้านหมดเลยอ่ะ ของยายคือแบบด้านหมดเลย ก็ยิ้มเลยครับ ปูปุ๊บ โอเคอ่ะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็เปลี่ยนที่นอนให้สองหลังนี้เป็นที่เรียบร้อย ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับ